โอ้เอา ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามเราชมนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้อง วันนี้พอพอผมคุกรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศการยกยอครับ อยู่บริเวณประตูระบายน้ำครับ บ้านกุดแคนครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่าบริเวณนี้ก็มีสะดุ้งอยู่ ประมาณห้าหกด่างนะพี่น้องนะครับบริเวณฝั่งนี้นะครับ อ่าโซนข้างหน้าพูนก็ หลายครับฝั่งพูนจะกว้างกว่านะครับคนหาอยู่หากินก็จะประมาณ
คุณจับไปเบิ่งยาขึ้นดูนี่
หนาประมาณยี่สิบพุ่นละครับผม อ่าหลายนะครับ ถัดลงไปก็จะเป็นแหนะครับแหแพแหเรือแล้วก็ลงไปข้างล่างพูนก็จะมีสะดุ้งนะครับเป็นสายๆเป็นหม่องเป็นทอดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอามาอีกแล้วครับผมเอา จังหวะนี้หา หาหกตัวนะครับ อืม ลงเข้าไปเอาคลองบ่แม่ ของแล้วของแล้วขนาดเราลงเครื่องเดียวนึงยังของยังแม่เนาะ <laughs> อ่ะ เอาทีมปลด <laughs> ก็ มันก็ติดคลองกันเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นหินเนาะครับเนาะเป็นหินแบบลักษณะนี้ครับผม เป็นหินที่มีเอ่อ ตะข่ายลวดเนาะพอมันโดนๆไปมันก็อาจจะขาด นะครับเขาขี่สนิมเนี่ยมันขาดมันก็จะไป อ่าไปไอ ไปคลองครับ อืม นี่ครับกำลังลงไปปลดครับพี่น้อง อ่ะปลดเรียบร้อย ปลดเรียบร้อยครับ อืมอู้หุ่นนะตั้งหุ่นกระโดดดูดงโดดดีดง หุ่นนะครับว่ามันหน่อยๆนะครับช่วงเศร้าๆครับพี่น้องประมาณยกไปประมาณน่าจะประมาณ สองชั่วโมงครับแต่ประมาณเกือบ สิบกิโลแล้วล่ะคิดว่านะครับผม เขาดีอยู่นะครับ เนาะ ถือว่าโอ้น้ำก็เป็นแห้งๆขึ้นหรือจังใด เป็นแห้งขึ้นบ่ครับหรือจังใดนี่เหมือนเปิดประตูแห้งขึ้นบ่
บัว มันเที่ยวแห้งเที่ยวคอย
โอ้น้ำมาบ่สม่ำเสมอ เดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้ง เอามาลุ้นสองสะดุ้งนี้ครับพี่น้อง เป็นไดคุณแมวอึบอึบเขาบ่
เออบ่หลายมือ
สวดเนาะ สามสี่ตัวครับ สะดุ้งจักศอกกันแม่น
อันจะลูกอันแปดศอก
แปดศอก เอาอันนี้สะดุ้งน้อยครับพี่น้องอันนี้จักศอกเนาะครับนี่ หกศอก เอาหกกับแปดครับพี่น้องมาลุ้นกัน
ตุ่นกัน
อันนี้ก็เต็มแล้วพุ่นนะแม่ง เต็มกระสร้างแล้ว สะดุ้งนี่ เต็มกระสร้างแล้วเอาไปเสียวไป ใส่น้ำแข็งไว้แล้วพี่น้องถือไร อืม
ปวดไปได้ยังเหมือนหอยอยู่หันเนาะ บ่ปวดได้แม่หอยอยู่หัน
หมดแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาจะระบาดหลายอยู่เด้ อืม
อ๋อขาดเลยเนาะ หาย่อขาดก็เด้อ ป๋ามาเซไปแล้ว ขาจุกจุกเลยบ่ ขาดกันขาด
บรรยากาศครับพี่น้อง อึ๊บ เนาะสี่ สี่ตัว หกศอกเป็นไงหกศอกสู้ครับหกศอกสู้สู้ <laughs> อ้าวหกศอกกับว่าธรรมดาครับพี่น้อง สี่ แปดศอกกับว่าธรรมดา อืม เขาถึงสอง ตั้งไว้กับบ่โดนนี่พี่น้องเนี่ยเป็นตั้งแล้วแป๊บเดียวมันก็ยกนะครับ
ทางนู้นก็พอทางนู้นติด
ยกไปนะครับ
หลายเลย
อ้าวจวด ไปอึ๊บอึ๊บเอาเขาว่าพี่น้องเขาว่าเอาเขาคือเก่า นะครับ สี่หาตัวครับ
จะสิยกขึ้นไปไว้อยู่บ่ ทางนู้นก็เต็มห่างเขาบอกห่างอยู่
เออแบบนี้ เต็มถังเต็มยังบ่เลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นนะ
ทางนั้นก็เต็มห่างยกยก
ถึกคักถึกแน่เนาะได้คักได้แน่เอาย่ามมันได้ครับ ย่ามมันได้ก็ยกเอาละเฮา
ตามมันขึ้น
ครับย่ามมันขึ้นครับพี่น้องครับ
ขึ้นเข้ารีบตัก
น้ำขึ้นให้รีบตักเพิ่นว่า
ว้าดูลมกินตุ่มเต็มอันเนี้ยอะไรกันเลย
อ่าแต่ละปีนะครับกามีพวกกี่มือครับพี่น้องนะครับเพิ่นมาเอาปลากันช่วงปลาน้ำมันขึ้น น้ำขึ้นปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผลงานกำลังจะเอาขึ้นไปแช่ทางน้ำแข็งให้พี่น้องเด้อ จะได้ลายสำใดครับ
สิภาษานี้ ทางย้อนต้องมาเครื่องกันกัน
เอาเบิ่งจังหวะนี้ก่อนครับพี่น้อง
อันนี้ก็งามค่ะ คือบ่เอา
ต่อบ่
เอาใจไปจะสิไปเตี้ยวจังได
เกิบ
ช่วยบอกว่ามาเอา เขาก็มากันเขาก็ดึงมาโค้ง
สวดสวดมาแล้วพี่น้องอู้ถือหอดปลาหมูบาดอยู่นี่
เอาไปไป
ปลาหมูทอดกับเขาเอา
ไป
ปลาหมูกับเขาพี่น้อง
แง่ง
ปลากระแง่งกับเขาเอา สารพัดปลา
สารพัดปลา
เออเอามาเบิ่งผลงานครับพี่น้องผลงานสะดุ้งหกศอก
เที่ยวเขาวัน ขอให้
ถือไม้บ่
เอานี่ไว้ เอาเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเอาเจ้าเฮ็ดได้เอา
ถือไปยกไปเป็นกระลังไปโลดอันอันนี้ไปโลดครับกระสั่ง เขาครับพูดนะครับพี่น้องเอ้ยติดเต็มตาเลย ซุปตาครับซีหาตัว แต่ว่าซุปข้างนอก <laughs> อืม เอา นี่ครับกำลังเก็บทยอยเก็บถ้อย อู้ตัวปลานั้นเป็นตัวใหญ่ตัวงามดี
บอกว่ายกไปเลยเอานี่ไม่มี
ยกกระสั่งไปโลดเมียง่ายดี อ้าวมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ละบาทครับ ถือดีอยู่ครับผม ฟังพุ่นก็ถือดีอยู่นะครับพุ่นอ่ะข้างพุ่นก็ถือดีครับ นี่อยู่หกสะดุ้งเจ็ดสะดุ้งครับหมองนี้เราถือดีกันแม่สุหม่องสุสุคนอยู่ ครับ กำลังเอาขึ้นไป
ไปไปเอาผัก เอาใส่ ทอดเจียวปลาร้าผมกินหนึ่ง เอาเอาเหียนนะ เอาทางอันที่น้ำแข็งทางที่นะเอาเอามามันมาเอา
อึ๊บ
เอาที่ได้เขาใส่เขาใส่หมู
ตอบว่า เงียบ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 แต่ว่ามันบ่บ่เงียบเลยครับข้างล่างครับสะดุ้งคุณแม่เฮา นี่ครับบาทนี้จังขนาดครับ เป็นสิบครับผมเอา เป็นสิบ
ไม่เอาไม่เอาคนเอาเรื่อง
อ๋อ นี่ผลงานครับยกเสานี่ครับพี่น้อง
ขออภัยแล้ว
ว่ามันเอาขึ้นไปรอบนึงหรอบ่
บอกให้เอาขึ้น
โอ้ยพี่น้องตัวงามตัวใหญ่ตัวงามครับ
งามเนาะ
ตัวปลาไหม ปลาขาวสอยปลาคุยล่าม
เอาไหมไปทิ้ง
ปลา โอ้ยบ่ละแม่ครับยังบ่ทันกลับไง
บ่วะ
<laughs> เอาไปรอด เออโอ้ยตัวงามเนาะตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
เอา อยู่อยู่กินนำกันนี่บ่
โอ้ยสวรรค์ตัวปลาครับพี่น้องเอ้ายกแล้วสองสะดุ้งพร้อมกัน สวดพี่น้องเอ้ยสะอ่อน อ่าคุณแม่เฮาจากทางภูเขียว ชัยภูมิครับพี่น้องอืม
ผู้เขียว
อำเภอภูเขียวไกลบ่แม่มาจากภูเขียวมา
ผู้เขียวอ่ะ นี่ตำบลน้องตุ้มน่ะ
บ่ไกลเห็นบ่
ออกจากออกจากผู้เขียวเด้อ
อืม ครับอืมบ่ไกลปานใดพี่น้องบ่ไกล
ผู้เขียวเจ็ดโลไปทั้งเสียงเกษตร
โอ้บ่ไกลเนาะ
จ้า
อืมเอา เดี๋ยวว่าบ่ไกล
โมเมนไปทางไหนคุ้มใช่คุ้ม
ครับ อืมสิโยนมาทางพี่นั่นเถอะ
อย่าลืมบอกแม่เด้อ ไปบ้าน
<laughs> ครับโอ
แล้วแม่จะเอาใส่ถุงให้ไปกิน
้ยเนาะ บ่ยากดอกแม่เอา
อยากจ้างแม่จะเอาให้
ยกยกเอาไปโลด <laughs> เอายกแม่ยกสวดสวดมึงมาแข็งแรงแต่จักปีแล้วแม่
หกสิบเอ็ด
หกสิบหกสิบเอ็ด
จ้า
โอ้ยยกสะดุ้ง
ได้รับเงินเดือนแต่ปีกายพุ่น
อืม สะดุ้งแปดศอกยกวนวนขึ้นไหม
เออ
ให้มันคักซะ นี่ครับว่ามันธรรมดาเลยพี่น้องนะครับยกหมองน้ำเลิกความว่าได้ยืนตั้งยืนหยังเราก็น้ำก็ไหลแห้งความเลยพี่น้อง ข้างล่างแม่เพิ่น
ปี
ยกคักยังไงขาดกับซอมอยู่นี่ละฟุ้งอยู่นี่ละ <laughs> แต่ว่ากับมัน
ปอดเขาเยอะ
มันคักสะดุ้งนี่ครับพี่น้อง ยก ย่ำใดก็ถือย่ำนั่น ปลาถือดีเขาดี
ขนม
ถือคักถือเงี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันต่อ
ห้ามลอยไปเด้อ
<laughs>
แม่ในเครื่องของ
ปึ๊บมาอีกแล้วครับ สวดบ่สวดบ่
ก็ทั่วกันเลยตัวเดียว
เอาบ่สวดปานใดตัวเดียว
เออ
ตัวนั้นกับตัวเดียว ตัวเดียวแต่ว่าหังตัวใหญ่เลยครับอืมตัวใหญ่ตัวปลาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวอ้วนแม่ไข่พร้อมเป็นว่า นี่ไข่พร้อม
มือกล่องท่านจะกินข้าวกินน้ำมันนั่น
กินแล้วครับแม่กินแล้วอืมโอ้เอา ตัวนอกก็สิเต็มก็สร้างนี่ก็จะเอาไปอัดน้ำแข็งอีก
เออจ้า เออ
อืม ทยอยขึ้นไป
ตามใช่น้ำแข็งเห็นไหมไปเกือบคือได้น้ำน้ำที่พัดไป
พูดแล้วครับทางผมก็โอ้ยสวรรค์ครับถือคักถือแม่ที่กันเนี่ย ครับเอ้าพร้อมกันครับพี่น้อง สวดสวดบ่ บ่เขาเอ้า อันนั้นตัวหนึ่ง โอ้ยเขาคักพี่น้องเอาสามอยู่
บอกปวดเอาให้นะเอ้า
ฮะพอไหมฮะแม่เออปลดออกให้เพิ่นนะ
เรายกใจตัว ฟังไหนยกเลยไหม
เอา สิเด็กไปยังไงล่ะบัดนี้ เบ็ดของครับเบ็ดปลากดของสะดุ้ง
มันมีเสียงมันต้องพอดีเด้อ
จับดึกออกไปพูนไกลๆพุ่นครับ
อยากโยนไปพวกกลางๆเลย
อืม
ตัวตาโยนเด้อให้กูเอาเงาออกบ้างแม่มันนี่ปุดนะ
อืม เบ็ดปลากดครับพี่น้องมันมาของ
ใช่ย้อนเหรอ
แต่ฟังคุณ อืมจับจับเล็กดึกไป
ข้างหลังก็กอหญ้าเขา
ข้างหลังสิกอหญ้าเพิ่นให้เพิ่นเอาสะดุ้งนั้นลงก่อนแล้วก็ดึกไปแห้งๆดึกไปเลย
ลงก่อน ลงมาแล้ว
พุ่นดึกไปพุ่น
พอเพิ่นลงมาแล้ว
โอ้เพิ่นมาเอาแล้ว <laughs> เอาเอาเอา อู้เหียก็คักขนาดพุ่นเหียก็ได้
หัวน้ำเกียง
โอ้เหียเนาะดีคัก
ฮะ กินข้าว
โอ้โอ้ยโอ้ยโดดโดดบ่มุม โตบักใหญ่ครับพี่น้องอ๋อ นี่ปลาสร้อยตัวใหญ่แห้งปลาขาวหัวแข็ง
เด้อกินข้าวเด้อ
อ๋อ
มาถ่ายรูปก็ได้
ครับเรียบร้อยแล้วครับแม่เอาเลยครับ
ไอ้เสียงตัวใครจริงๆเลย
อ่ะมึงอีกน้อยพี่น้อง จังหวะนี้เป็นไงนะครับก็ เจอกันเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับการยกยอนะบริเวณประตูระบายน้ำนะครับบ้านกุดแคนอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับผมอ่าก็อย่าลืมครับผมอ่าถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับพี่น้องอ่าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ